มีคำถามว่าคำว่าผู้บริโภคมีความหมายกว้างแค่ไหน อาจบอกไม่ได้แน่ชัด แต่ความจริงที่ว่าเราทุกคนคือผู้บริโภค จึงทำให้นิยามของปัญหาผู้บริโภคนั้น มีขอบเขตที่กว้างไกลไม่รู้จบ ตลอด 30 ปีที่ผ่านมา มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคได้ทำงานอย่างหนัก เพื่อยกระดับให้มีการแก้ปัญหาของผู้บริโภคที่มีตั้งแต่เรื่องขนมของเด็กๆ จนถึงเรื่องโครงการสาธารณูปโภคที่มีมูลค่าหลายหมื่นล้านบาท
มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคก็ทำงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภคมาอย่างยาวนานนะคะ จดทะเบียนเป็นมูลนิธิตั้งแต่ปี 2537 มีวัตถุประสงค์หลักในการส่งเสริมให้ผู้บริโภคได้รับการคุ้มครองตามสิทธิ์อันพึงมีพึงได้ เราเป็นองค์กรพัฒนาเอกชนที่ทำงานรับเรื่องร้องเรียนแล้วก็แก้ไขปัญหาผู้บริโภคด้วย
งานรับเรื่องร้องเรียนเป็นหนึ่งในภารกิจหลักที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคให้ความสำคัญ โดยแบ่งเป็นปัญหาในด้านต่างๆ เช่นปัญหาด้านการเงินการธนาคาร ปัญหาสินค้าและบริการทั่วไป ปัญหาด้านอสังหาริมทรัพย์ ปัญหาสื่อและโทรคมนาคม ปัญหาบริการสุขภาพและสาธารณสุข ปัญหาด้านอาหาร ยา เครื่องสำอาง ปัญหาด้านพลังงาน ปัญหาบริการขนส่งสาธารณะ รวมทั้งปัญหาอื่นๆ เช่นด้านการศึกษาและคุณภาพชีวิตในด้านต่างๆ ปัญหาด้านบริการขนส่งสาธารณะเป็นปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง และมักจะเกิดความสูญเสียมากที่สุด โดยเฉพาะในเรื่องของการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งที่ผ่านมามูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเข้าไปมีบทบาทในการช่วยเหลือ เจรจาเรียกร้องสิทธิ์ ค่าชดเชยเยียวยา การต่อสู้คดี รวมทั้งผลักดันกฎหมายและนโยบายที่สร้างความปลอดภัย และคุ้มครองผู้บริโภคให้เกิดขึ้นจำนวนมาก
งานขนส่งและยานพาหนะเนี่ยในมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคทำงานขับเคลื่อนมาตั้งแต่ปี 2555 นะคะ ซึ่งหลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องการใช้สิทธิชดเชยเยียวยา เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราจะเจอผู้บริโภคที่เจอปัญหาเรื่องการเกิดอุบัติเหตุ ได้รับการชดเชยเยียวยาน้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นองค์กรสาธารณประโยชน์อย่างเราเนี่ยจะต้องเข้าไปช่วยหรือให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยเขาเรียกร้องสิทธิ์ ขับเคลื่อนในเรื่องการบังคับใช้กฎหมายด้วยนะคะ อย่างเช่นเรื่องการคาดเข็มขัดนิรภัย ถังดับเพลิง ค้อนทุบกระจกนะคะ ซึ่งเรามีการผลักดันให้เกิดการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง การสร้างบรรทัดฐานนะคะ จากเดิมเนี่ยการชดเชยเยียวยาของผู้บริโภคเนี่ยวงเงินคุ้มครองตามพรบเนี่ยค่ะ จะอยู่ที่ 300,000 บาทนะคะ ก็ขยับขึ้นมานะคะ จากเดิมที่ 300,000 บาทก็มาเป็น 500,000 บาท
ในปี 2566 มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาวิจัยปัญหาที่ส่งผลต่อความปลอดภัยของบริการรถรับส่งนักเรียนและรถโดยสารสาธารณะ โดยเฉพาะในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายจัดทำโครงการศึกษาในพื้นที่กรุงเทพตะวันออกและกรุงธนใต้ ซึ่งผลการศึกษาได้สร้างองค์ความรู้ที่จะนำไปสู่การพัฒนายกระดับมาตรฐานความปลอดภัยและสร้างระบบการคุ้มครองสิทธิของผู้โดยสารในระดับนโยบายได้อย่างเป็นรูปธรรม
2ประเด็นนี้จะมีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อมีชุดความรู้แล้วก็พัฒนาข้อเสนอนโยบายนะคะ ก็เป็นเรื่องฐานข้อมูลที่สำคัญนะคะ เพราะว่า ประเด็นที่เราจะทำต่อเนี่ยก็คือการทำให้คนในกทมหรือทำให้เด็กในกทมที่เป็นโรงเรียนในสังกัดกทมเนี่ยมีการเดินทางไปโรงเรียนที่ปลอดภัย อีกวัตถุประสงค์หนึ่งในการจัดทำโครงการเนี่ยก็คือเรื่องการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายองค์กรผู้บริโภคเราเนี่ยให้มีความ รู้และความเข้าใจในระบบขนส่งสาธารณะที่ปลอดภัย
บริการขนส่งสาธารณะเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของทุกคน ซึ่งต้องได้รับผลกระทบทั้งในด้านมาตรฐานการให้บริการและความปลอดภัย ความเข้มแข็งของเครือข่ายองค์กรผู้บริโภค วันนี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการสนับสนุนและผลักดันให้เกิดการคุ้มครองสิทธิการให้บริการที่เป็นธรรม และความปลอดภัยของผู้โดยสารในอนาคตต่อไป